คือเรื่องของเรื่องอะแจ็คมึงมาทำความคิดหายแล้วมันเป็นยังไงพอสร้างคอนเเห็นปุ๊บมึงก็ต้องเก็บมึงจะให้ลูกน้องกูเก็บได้ยังไงช่วยกันก็ได้ช่วยกันปรหมดเลยเก็ <S <S <พ>บเลยรีบเก็บช่วยปรโมดช่วยอะไรไหลานไอ้เหี้ยนี่กรีบเก็บเร็วๆแ,แล้วลงศพเอาไปใส่ศพมึงไอ้เหี้ยแล้วดูรูปไอ้สัตว์แล้วมึงไปเอารูปมาจากไหนหลานเขาทำมาดิไอ้เหี้ยมึงก็ลงทุนไอ้แจ็ค ออกเก็บไปเรียบร้อยเอาออกไปจากร้านกูนอกไอ้สัตไปยกไปอเ,เออยกออกไปไอ้เหี้ยแล้วโรงนี้มีคนนอนกี่คนแล้วไม่รู้เนี่ยเล่นอะไรเล่นแผงๆไอ้สัตวอามาให้ลุงใช้คนแรกเลยเนี่ยมึงอะใช้คนแรกไอ้แจ๊ แล้วดูมึงทำเนี่ยเหี้ยแล้วลูกค้ากูก็แตกตื่นลูกค้าก็เข้าร้านไม่ได้อีก oh, <no. S 1> เล่นเหี้ยอะไรไม่รู้แต่เสื้อตัวเดียวกันเลยเนี่ยคนละสีมีหลายสีไอ้เหี้ยแม่งล่างไม่ดีไอ้สัตว์ทำอย่างเงี้ยลูกอ,อย่ามึงทำร้านที่ร้านตัวเองดิเอาไปตัด อย่าไปทำร้ายที่นอนตัวเองเนี่ยมึงใส่อย่างนี้เลยโอ้โหตายแล้วไปเรียกเมียงมาอีกคนนึงเมียงไปไหนเมียงอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปเรียกเมียงมามาลงมาช่วยผัวมึงเอ้าไปช่วยผัวมึงมึงดูความชิบหายผัวมึงทำกับกูเออดูมึงทำทำไมอะเออตบมันเลยมทำทำไมอะทไมบมัน ตบมาให้กูก่อนแล้วกูจะหายโกรธตบแรงแรงกว่านั้นแรงกว่านั้นแรงกว่านั้นเออาวเฮ้ยเป็หมอมันงียเนี่ยมีเป็นเมียมันงี้เนี่ยไอ้เหี้ยลร์ไปให้เจ็บออกไปให้หมดลุงเดี๋ยวจะนอนไหมเนี่ยยังไม่สั่งมายังไม่ได้นอนเลยเนี่ยออกไปให้หมดแจ็คไม่ดูก่อนเปิดมันสบายมาเปิดดิเมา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 ตองร้อนอะไรของมึงอีกเนี่ยโมเอาไปไป ไปอยู่ด้วยกันกับผัวมึงนนดูเป็นแค่ผัวน้อยซือมาใหม่น้องหรอเนาะมึงจ่ายเนอะแจ๊กมันนอนไม่ได้มันนอนไม่ได้ซ้อมซ้อมซ้อมอ่ะมึงซ้อมก่อนลองลองลองมึงซ้อมก่อนเปิดให้ลุงเลยนะอะกรลอกมันไม่ได้หรอกแจ๊กมันไม่ดีมันเป็นลางไม่ดีกะดอกขอลุงมันก็ต้องนอนทุกคนอยู่แล้วใครๆก็ต้องได้นอนอยู่แล้วมันเย็นเย็นไม่พ้นอยู่แล้วกะดอบขอไปไปเรีบเก็บรีบเสร็จไอ้เหี้ยกูไปดูลูกค้าก่อน แค่นี้แหละโอ้ยกูต้องม,มาเก็บอีกให้กูม,มาทำคอนเทนต์นักูต้องเก็บเองออก